สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่แผนการเรียน Digital Science นะครับหรือว่าแผนการเรียนวิทยาการดิจิทัลครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ไอเดียนะครับแล้วก็มาเล่าถึงแผนการเรียนวิทยาการดิจิทัลของเรานะครับ ว่ามีแนวคิดที่มานะครับ มีการจัดหลักสูตรนะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรวมถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรอะไรบ้างครับ เรามา รับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องเล่าถึงที่มานะครับของหลักสูตร Digital Science ของเราก่อนนะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะครับทุกๆท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาในช่วงระยะเวลา สามถึงห้า ปีให้หลังเนี่ยเป็นการพัฒนาที่รวดเร็วมากๆนะครับ เทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับก็ได้แก่พวก artificial intelligence นะครับ future mobility นะครับ cloud computing รวมถึงสิ่งที่กำลังเป็นเทรนด์มากๆในตอนนี้เลยนั่นก็คือเรื่องของ big data นะครับแล้วก็ data science นะครับก็คือวิทยาการข้อมูล จากไอเดียและแนวคิดตรงนี้ครับเราก็เลยนำเอามาพัฒนานะครับเป็นหลักสูตรของแผนการเรียนที่ชื่อว่า Digital Science ขึ้นมาครับ จากจุดเริ่มต้นของเรานะครับ เราก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลนะครับ ศึกษาหลักสูตรนะครับ จากทั้งในและต่างประเทศนะครับ จากในสไลด์ที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรนะครับของประเทศอเมริกานะครับ เราเรียกว่า เค ทเวลฟ นะครับ ก็จะมีเรื่องของ core concept นะครับ เนื้อหาหลักๆที่เด็กๆจะต้องได้เรียน รวมไปถึง core practice นะครับ หรือว่าทักษะนะครับที่เด็กๆจะต้องได้รับการฝึกแล้วก็พัฒนานะครับ เราก็ได้ประมวลนะครับ เรียกได้ว่าย่อยนะครับ แล้วก็สกัดเอาจุดแข็งของหลักสูตรของแต่ละประเทศเนี่ยดีไซน์ออกมาเป็นหลักสูตรในแผนการเรียนของเรานะครับ ทีนี้พอเราทำการดีไซน์หลักสูตรขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมันตอบโจทย์โลกแห่งอนาคตจริงๆนะครับ เราก็ต้องทำความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกนะครับ หน่วยงานแรกเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือกับภาคเอกชนครับ เรามีพี่เลี้ยงนะครับเป็นบริษัท True Digital Academy นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์หรือเป็นสถาบันนะครับ เป็นหน่วยงานเอกชนนะครับที่ให้ความรู้นะครับเกี่ยวข้องกับทางด้านดิจิทัลโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับกับแผนการเรียนของเราเลยนะครับ ทาง True Digital Academy ก็ใจดีนะครับ ให้ความอนุเคราะห์ในการดูแลหลักสูตร แล้วก็รวมถึงสถานที่ศึกษาดูงานกับเราด้วยนะครับ นอกจากความร่วมมือในภาคเอกชนครับ เราก็จะมีความร่วมมือกับภาคการศึกษานะครับ ก็คือหลังจากที่เด็กๆเรียนต่อกับพวกเราเรียบร้อย เรียนจบกับพวกเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะไปต่อในมหาวิทยาลัย มันมีคณะหรือมีหน่วยงานอะไรที่รองรับหรือเปล่านะครับ เราก็ได้ไปทำการปรึกษานะครับกับภาควิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ซึ่งทางอาจารย์นะครับก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับในการดูแลเรื่องของหลักสูตรนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ดูระดับความยากง่าย รวมถึง เป็นทีมอาจารย์ครับที่จะมาสอนเด็กๆในแผนการเรียนของพวกเราด้วย นั่นหมายความว่าในแผนการเรียนนี้ก็จะได้เรียนกับอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ อันนี้ก็ให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจหลักสูตรให้กับพวกเรานะครับ รวมถึงจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับเด็กๆของแผนการเรียนเราด้วยนะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อันนี้ก็ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการตรวจหลักสูตรนะครับ ให้คำแนะนำเรื่องของสถานที่ศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็ในการฝึกปฏิบัติรวมถึงเวิร์กช็อปกับพวกเราครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นความร่วมมือใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งทำความร่วมมือกันเมื่อภาคการศึกษาที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นวิทยาลัยการบินนะครับ ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ซึ่งก็มาฝึกอบรมให้กับคุณครูของเรานะครับ ในเรื่องของการบินโดรนนะครับ รวมถึงอากาศยานไร้คนขับนะครับ อันนี้เราก็จะเอามาเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่ให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกนะครับ แล้วก็ได้เก็บ Data หรือเก็บข้อมูลเพื่อเอามาวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับปัญหาหนึ่งก็คือพอเวลาเราไปบินโดรนเนี่ยนะครับเวลาเราเรียนจริงๆเนี่ยนะครับด้วยข้อกฎหมายต่างๆเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะเอาโดรนของเราเนี่ย ไปบินได้อย่างอิสระใช่ไหมครับเราก็เลยได้รับความอนุเคราะห์ครับจาก พี่ๆศิษย์เก่าใจดีท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คืออาจารย์ปริญญานะครับจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชครับหรือว่าโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับ พี่ปริญญาเนี่ยนะครับเป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญธนบุรีนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์นะครับแล้วก็เป็นผู้ควบคุมดูแลทีมนะครับที่ไปแข่งโดรนระดับโลกเลยนะครับไปได้แชมป์มาด้วยนะอันนี้นะครับทางพี่ปริญญาเนี่ยก็จะให้คำแนะนำในเรื่องของโดรนแล้วก็อนุเคราะห์นะครับประสานงานในเรื่องของสถานที่ที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ไปฝึกซ้อมนะครับในเรื่องของการบินโดรนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราแอดเข้ามานะครับในแผนการเรียนของเรานะครับ นอกจากภาคการศึกษาครับเราก็ยังมีความร่วมมือกับภาควิจัยนะครับเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยงานวิจัยต่างๆนะครับภายในประเทศนะครับก็จะมีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับองค์การมหาชนหรือว่า เอ็น ไอ เอ นะครับก็จะเป็นหน่วยงานที่เรียกได้ว่านำเอาหลักสูตรที่จะใช้ในการพัฒนานวัตกรนะครับเอามาใช้กับแผนการเรียนของเราอย่างเข้มข้นเลยนะครับ มีศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือว่า เน็กเทค นะครับที่สังกัดสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับในการจัดเวิร์กช็อปนะครับเป็นสถานที่ศึกษาดูงานรวมถึงเร็วๆนี้เราจะมีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันด้วยนะครับ มีความร่วมมือจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือว่า เอ็น เทค นะครับอันนี้ก็จะเป็น partner กับเรานะครับในเรื่องของการ เรียกได้ว่าพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนด้าน เอ ไอ นะครับร่วมกันกับเรานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น partner ผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ จากที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราได้นำเอาหลักสูตรของเราเนี่ยไป เรียกได้ว่า ไปผ่านทั้งภาคเอกชนภาควิจัยแล้วก็ภาคการศึกษาก็ทำให้เรามั่นใจได้นะครับว่าหลักสูตรของเราเนี่ยตอบโจทย์โลกแห่งอนาคตนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับมหาวิทยาลัยที่จะรองรับเด็กๆนะครับหลังจากที่เขาได้เรียนจบจากแผนการเรียนของเราไปแล้วนะครับเพื่อให้การจัดการศึกษาของเราเนี่ยเป็นไปอย่างเต็มศักยภาพนะครับเราก็เลยมีการวางแนวคิดนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเป็นรูปแบบใหม่ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเด็กๆห้องนี้นะครับเขาจะเรียนไม่เหมือนห้องอื่นๆอย่างแรกเลยสิ่งที่ไม่เหมือนเลยก็คือตารางสอนก่อนเลยครับตารางสอนของห้องเรียนเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ตลอดทั้งเทอมนะครับเพราะเรามีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Block Course Learning นะครับกับ Interdisciplinary นะครับคำว่า Block Course Learning ก็คือเราจะมีการจัดกลุ่มรายวิชาครับให้เป็นบล็อกนะครับในแต่ละบล็อกเนี่ยก็จะมีกลุ่มรายวิชาที่มีธรรมชาติของวิชาใกล้เคียงกันนะครับรวมไปถึง interdisciplinary ก็คือการบูรณาการนะครับความหมายก็คือจะมีบางรายวิชาครับที่เราเอามาผนวกเข้าด้วยกันเอามาบูรณาการผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับเนื่องจากธรรมชาติของวิชาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับเราก็จะสอนเป็นบล็อกครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างคลาสสิกมากๆของแผนการเรียนเรานะครับ เป็นไม้แรกเลย เป็นด่านแรกเลยที่เด็กๆจะต้องเจอนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ กับรายวิชาศิลปะในระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับสองรายวิชานี้เนี่ยคุณครูที่สอนในรายวิชานี้เนี่ยทั้งสองท่านเนี่ย ได้เอาตัวหลักสูตรแล้วก็เอาเนื้อหานะครับที่อยู่ในรายวิชาเนี่ยเอามาพูดคุยกันนะครับ แล้วค้นพบว่าสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนควบคู่กันไปได้ ความหมายก็คือในคาบเรียนคาบเรียนนั้นเนี่ย ในวิชาศิลปะแล้วก็วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีคุณครูสองท่านเข้าไปสอนร่วมกันครับ เอาเนื้อหานะครับมาบูรณาการกัน เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถเอามาใช้ในการแก้ปัญหานะครับในรูปแบบของ problem based learning นะครับ เด็กๆก็จะได้เหมือนกับเป็นการทำงานหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ได้คะแนนทั้งสองรายวิชานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเขามองเห็นว่าในแต่ละรายวิชาจริงๆแล้วที่เด็กๆเขาเรียนกันไปเนี่ยสามารถเอามาบูรณาการกันได้อย่างไร เราเจอปัญหาหนึ่งครับว่าพอเวลาเราไปเจอสถานการณ์จริงๆที่เราต้องแก้ปัญหาเนี่ยองค์ความรู้มันไม่ได้แยกกัน แต่เด็กๆจะต้องเอาองค์ความรู้เนี่ยมาบูรณาการมาผนวกเข้าด้วยกันเพื่อแก้ปัญหานั้นนะครับ เราก็เลยเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวคิดในการจัดหลักสูตรนี้ออกมาในรูปแบบของ Block Course Learning นะครับ รวมถึงมีการบูรณาการบางรายวิชาที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ อีกกลุ่มรายวิชาหนึ่งที่พอจะเป็นตัวอย่างได้เลยนั่นก็คือรายวิชาสังคมศึกษากับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ คุณครูทั้งสองรายวิชานี้ก็จะมาบูรณาการเนื้อหาด้วยกัน แล้วก็จัดการเรียนการสอนร่วมกันนะครับ การที่เราจัดเป็น block course แบบนี้นะครับ เรามีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สองอย่าง อย่างแรกเนี่ยที่ผมได้เรียนทุกท่านไปแล้วก็คือว่าเราอยากให้เด็กๆเห็นเรื่องของการบูรณาการนะครับ กับข้อที่สองก็คือเป็นการที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเขามีเวลา เพิ่มมากขึ้น คำว่ามีเวลาเพิ่มมากขึ้นความหมายก็คือว่า จากรายวิชาเนี่ยที่มีการเรียนอย่างเช่นศิลปะต้องเรียน ยี่สิบ ชั่วโมง ประวัติศาสตร์เรียน ยี่สิบ ชั่วโมง รวมแล้วจริงๆต้องเป็น สี่สิบ แต่พอบูรณาการกันมาแล้วเนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยเด็กๆก็จะมีเวลาอีก ยี่สิบ ชั่วโมงในการพัฒนาทักษะอื่นๆ ทักษะอื่นๆในที่นี้เนี่ยเราก็จะจัดออกมาในรูปแบบของเวิร์กช็อปนะครับให้เด็กๆได้มีเวลาในการพัฒนาในเรื่องของการ programming นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าการเขียนโปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องใช้เวลาครับ เวลาตรงนี้ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการ practice หรือเอาไปใช้ในการฝึกฝนได้นะครับ จากประสบการณ์ที่เราทำแผนการเรียนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราค้นพบว่าเด็กๆเนี่ยมีความสุขกับการเรียนนะครับ แล้วก็มีระยะเวลานะครับ มากพอที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ไปฝึกปฏิบัตินะครับ จากที่ผมได้บอกไปนะครับว่ารูปแบบวิธีการเรียนของเราไม่เหมือนกับแผนการเรียนอื่น ดังนั้นการวัดและประเมินผลของเราก็จะไม่เหมือนแผนการเรียนอื่นๆด้วยนะครับ ผมต้องขออนุญาตชี้แจงไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็คือแผนการเรียนของเรานะครับ จะไม่มีการสอบกลางภาคและปลายภาค ในตารางสอบเหมือนกับห้องอื่นๆนะครับเพราะว่ารูปแบบของเราเนี่ยมีการจัดเป็นบล็อกนะครับในช่วงระยะเวลาเดือนแรกอาจจะเรียนจบเลยสี่วิชาดังนั้นนะครับไทม์ไลน์ของเด็กๆห้องเราก็จะไม่เหมือนกับห้องอื่นนะครับวิธีการวัดและประเมินผลเนี่ยของเราก็จะเป็นรูปแบบของ problem based learning เป็นหลักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการสอบเลยนะครับการสอบก็จะเกิดขึ้นจาก เรียกว่าเป็นธรรมชาติของวิชานะครับเช่นอย่างวิชาคณิตศาสตร์นะครับซึ่งอาจจะต้องวัดทักษะการคำนวณก็อาจจะต้องมีการสอบบ้างนะครับแต่ว่าเราก็จะเวทเป็นน้ำหนักที่น้อยนะครับน้ำหนักที่มากกว่าก็จะเป็นเรื่องของ problem based learning นะครับเพราะเรามีความเชื่อว่าการวัดและประเมินผลเด็กๆเนี่ยมีมากกว่าการทำข้อสอบนั่นเองนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดที่มีความแตกต่างจากห้องเรียนอื่นๆนะครับ สำหรับรายวิชาในหลักสูตรของเรานะครับผมจะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดสามก้อนนะครับกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มรายวิชาพื้นฐานนะครับภาษาไทยสังคมภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์พื้นฐานที่ทุกห้องนะครับทุกแผนการเรียนจะต้องเรียนเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือรายวิชาในกลุ่มที่หนึ่งรายวิชาในกลุ่มที่สองคือกลุ่มรายวิชาเพิ่มเติมแผนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ผมต้องชี้แจงทุกท่านนะครับว่าแผนการเรียนของเราเนี่ยฐานเนี่ยคือแผนการเรียนวิทย์คณิตนะครับนั่นแปลว่าเด็กๆจะได้เรียนฟิสิกส์เคมีชีววิทยานะครับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเหมือนกับแผนวิทย์คณิตทุกประการเลยนะครับแปลว่าวิชาเรียนของแผนวิทย์คณิตเราก็ครบนะครับ เราก็จะมีการมาเพิ่มเติมในกลุ่มรายวิชาเพิ่มเติมเฉพาะแผนการเรียนนะครับเป็นวิชาเฉพาะแผนนะครับซึ่งผมจะแสดงให้ท่านเห็นในสไลด์ถัดไปนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรายวิชาเพิ่มเติมเฉพาะแผนครับของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ คอนเซ็ปต์ของม สี่ เนี่ยก็จะเป็นการเรียนภาพกว้างวางรากฐานทางเทคโนโลยีครับก็คือเราจะเริ่มปูพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ Digital Science นะครับผมต้องเรียนแบบนี้ครับว่า point หลักจริงๆของ Digital Science ของโรงเรียนเราเนี่ยจะ พุ่งไปที่วิทยาการข้อมูลนะครับหรือว่า Data Science นะครับซึ่งเป็นศาสตร์ที่มีความจำเป็นแล้วก็เป็นเทรนด์ของโลกอนาคตแน่นอนนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียนพื้นฐานนะครับ Computer Ethics and Law นะครับ จริยธรรมแล้วก็กฎหมายทางคอมพิวเตอร์นะครับมีการเขียนโปรแกรมพื้นฐานนะครับก็จะเป็นโปรแกรมภาษา Python นะครับรวมถึง Math and Statistics for Computer นะครับเป็นการเรียนคณิตศาสตร์และสถิตินะครับสำหรับคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะปูพื้นฐานไปสู่วิทยาการข้อมูลแต่วิชานี้ผมต้องแอบบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้เป็นการสอนสถิตินะครับแบบการคำนวณมือแบบแทนสูตรอะไรแบบนี้นะครับแต่เราจะมีการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ Microsoft Excel นะครับใช้ เอส พี เอส เอส นะครับโปรแกรมภาษา R ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะครับเพื่อเป็นการจัดการข้อมูลนะครับในภาคเรียนที่สองก็จะเป็น Foundation of Digital Science นะครับในรายวิชานี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กๆได้เห็นภาพกว้างแล้วว่าในระดับม ห้า กับม หก เนี่ยพวกเขาจะต้องเรียนอะไรบ้างนะครับ track หลักๆของรายวิชานี้เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสอง part ครับ part ที่หนึ่งคือ Introduction to Data Science ก็คือวิทยาการข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับกับอีกอันหนึ่งจะเป็น Introduction to Digital Business นะครับก็คือธุรกิจดิจิทัลนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงมีการปูนะครับสองหัวข้อนี้ในรายวิชานี้นะครับ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งเป็น Computer Programming สองนะครับ ต่อเนื่องมาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับต้องบอกก่อนว่าในม ห้าเนี่ยเป็นเป็นระดับที่เด็กๆจะเรียนกันอย่างเข้มข้นมากๆนะครับ พอเด็กๆเรียนไปแล้วหนึ่งปีการศึกษาครับผมเชื่อว่าพอเราเป็นด้านเกี่ยวกับ programming เนาะก็จะมีเด็กๆที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้ชอบสาย programming ขนาดนั้นนะครับจะไปต่อยังไงดีนะครับเราก็เลยมี ทางเลือกให้กับเด็กๆนะครับก็คือเราจะเปิดม ห้าเนี่ยเราจะแยกเด็กๆออกเป็นสองโมดูลด้วยกันนะครับโมดูลที่หนึ่งสำหรับเด็กๆที่ยังรู้สึกว่าการ coding เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสุขสำหรับเขานะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้เนี่ยก็จะไปเลือกโมดูลหนึ่งจะเป็นโมดูลของ Data Science นะครับคือวิทยาการข้อมูลเลยแต่ถ้าสมมุติเราบอกเอ้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ถนัดโค้ดมากนักนะครับเราก็จะมีโมดูลที่สองให้เด็กๆเลือกครับคือ Digital Business หรือว่าธุรกิจดิจิทัลเป็นการประยุกต์นะครับเรื่องของวิทยาการข้อมูลหรือ Data Science ในการจัดการธุรกิจนะครับเด็กๆที่เลือกเรียนโมดูลหนึ่งนะครับก็จะได้เรียนในวิชา Foundation of Big Data นะครับเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่เบื้องต้นนะครับแล้วก็โมดูลที่สองก็จะเป็น Business Intelligence and Platform นะครับซึ่งทั้งสองรายวิชานี้เนี่ย ในปีการศึกษาปัจจุบันนะครับเด็กๆม ห้า ของเราเนี่ยก็จะทุกๆวันจันทร์นะครับจะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์อยู่ที่วิทยาเขตพญาไทนะครับเพื่อไปเรียนสองรายวิชานี้โดยที่ทั้งสองรายวิชานี้จะจัดการเรียนการสอนโดยอาจารย์จากภาควิชาคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเป็นผู้สอนเป็นผู้เก็บคะแนนหมายความว่าหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยที่เด็กเรียนเรียนหนึ่งภาคเรียนเนี่ยอยู่ที่อาจารย์ที่มหิดลเลยนะครับดังนั้นก็จะได้เรียนกับผู้ที่มีเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเนาะในสาขาเลยนะครับในภาคเรียนที่สองก็เช่นกันครับโมดูลที่หนึ่งก็จะไปต่อที่ Data Analytics นะครับการวิเคราะห์ ข้อมูลเนาะแล้วก็โมดูลที่สองก็จะไปที่ Business Analytics นะครับเป็นการวิเคราะห์ในเชิงธุรกิจนะครับรวมถึงเราจะมีทั้งสองโมดูลจะได้ทำ Digital Science Project ด้วยนะครับเนื่องจากว่าในภาคเรียนที่สองเนี่ยเด็กๆมีความรู้พื้นฐานด้านเกี่ยวกับ Data มาแล้วมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Business มาแล้วเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้ทำโปรเจกต์นะครับเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ งานของเขาอะนะครับเราก็จะไปอยู่ในเรียกว่า portfolio นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่มหาวิทยาลัยของเด็กๆด้วยนะครับนั่นแปลว่าถ้าเด็กๆไหลมาตามไทม์ไลน์ของเราจบม ห้า เทอมสองจะมีผลงานที่สามารถเอาไปใส่ใน portfolio ได้แน่นอนนะครับ มาที่ระดับมัธยมศึกษาปีที่หกครับอันนี้ก็จะต่อเนื่องมาเลยนะครับก็จะต่อเนื่องมาเลยก็ในโมดูลที่หนึ่งคนที่เลือก Data Science ไว้ก็จะไปเรียนในวิชาที่เป็น เอ ไอ กับ Machine Learning นะครับ ส่วนโมดูลที่สองก็จะไปที่ เอ ไอ in Business นะครับก็คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับในในธุรกิจนะครับแล้วก็ทั้งสองโมดูลจะได้เรียนวิชาที่เป็น soft skill นะครับเป็นทักษะนะครับที่เราจะเพิ่มเติมให้กับเด็กๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะดูตามธรรมชาติของเด็กๆนะครับว่าเอ๊ะในรุ่นนี้เนี่ยกำลังจะจบม หก จากเราไปแล้วเนี่ยเขายังขาดทักษะอะไรเราก็จะจัดการเรียนการสอนให้เขาในในรายวิชานี้นะครับรวมถึงการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ การเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะครับและก็ในภาคเรียนที่สองนะครับโมดูลหนึ่งก็จะเป็น Internet of Things นะครับโมดูลที่สองก็จะเป็น Blockchain Technology นะครับซึ่งก็จะเป็นรายวิชาที่ทำให้เขาเนี่ยได้เอาเป็นเป็นเครื่องมือนะครับที่เอาไปใช้ในงาน Data Science ก็ดีหรือด้าน Digital Business ก็ดีนะครับแล้วก็ จะมีเรื่องของโปรเจกต์แล้วก็ Soft Skill ให้เด็กๆได้ พัฒนาไปอีกด้วยนะครับนั่นแปลว่าถ้าดูจากรายวิชาเพิ่มเติมเฉพาะแผนเนี่ยผมก็เชื่อว่ามัน เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนานักเรียนเนาะในสาขาที่เกี่ยวข้องกับ Data Science หรือว่า Business Intelligence and Platform เนี่ยได้ได้ลึกเลยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีตัวกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับมีศึกษาดูงานภายในประเทศนะครับมีการพาไปศึกษาดูงานเนาะมีไปเวิร์กช็อปนะครับไปพบปะผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะครับมีการเผยแพร่ความรู้สู่ภายนอกนะครับอย่างปีที่ผ่านๆมาก็จะมีเด็กๆนะครับที่เอาผลงานเนี่ยไปนำเสนอนะครับกับหน่วยงานภายนอกหรือตามนิทรรศการทางวิชาการที่เขามีการจัดนะครับอันนี้เด็กๆของเราก็ไปกันมาแล้วนะครับรวมถึงมีการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะให้เด็กๆเนี่ยเขาสามารถที่จะ มีโปรไฟล์ที่ดีนะครับในการเอาไปทำ portfolio นะครับเพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยที่มีความร่วมมือกับเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของโควต้านะครับที่จะมา ส่งเสริมเด็กๆนะครับให้เข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยได้อย่างง่ายขึ้นด้วยนะครับมาถึงจุดนี้นะครับผมต้องขออธิบายอย่างนี้ว่าหลายๆคนอาจจะบอกเอ๊ะเราเรียนจบแล้วเนี่ยจะไปต่อสาขาหรือไปต่อคณะอะไรได้บ้างนะครับอันนี้คณะของเราก็มีความหลากหลายเนาะอย่างแรกเลยคือวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับวิศวกรรมข้อมูลวิทยาการข้อมูลนะครับหรือว่าธุรกิจดิจิทัลนะครับอันนี้เป็นสาขาที่ตรงกับแผนการเรียนของเราเลยแต่ถ้าหลายคนบอกเอ้ยเรียนมาแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ในสาขานี้ละเราอยากจะไปอยู่วิทยาศาสตร์สุขภาพอยากเป็นหมออยากเป็นเภสัชนะครับไปเป็นวิศวะเครื่องกลได้ไหมก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าแผนการเรียนของเราเนี่ยเรียนรายวิชาพื้นฐานของวิทยาศาสตร์เอ่อของแผนวิทย์คณิตเนี่ยครบนะครับความหมายคือฟิสิกส์เคมีชีวะครบนะครับสามารถไปสอบเข้ามหาลัยในคณะที่เป็นสายวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวนะครับของแผนการเรียนวิทยาการดิจิทัลนะครับในอันนี้ผมก็อยากจะประมวลภาพให้ได้เห็นนะครับว่าในการเรียนการสอนของเราเป็นยังไงนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นผลงานของเด็กๆนะครับในบล็อกที่เป็นเรื่องของ creative thinking นะครับที่เมื่อกี้ผมได้เล่าว่าเออศิลปะกับประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเขามาบูรณาการกันนะครับก็จะมีผลงานออกมานะครับเป็น สิ่งที่เรียกได้ว่าผลงานนี้ก็จะมีทั้งเกิดจากความรู้ทางด้านศิลปะแล้วก็ความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยเอามาผสมผสานกันแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานของเด็กๆนะครับ มีเรื่องของ critical thinking นะครับมีเรื่องของปฏิบัติการต่างๆนะครับได้เรียนอย่าง เรียกว่าเป็นการลงมือปฏิบัติดีกว่านะครับทั้งวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับอันนี้เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ต้องแอบบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆที่อยู่ในแผนการเรียนนี้ครับจะต้องมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นของตัวเองนะครับหลักๆเลยเนี่ยพวกเราก็จะ เรียกว่าเราเราจะ recruit เป็น MacBook ไว้ก่อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราก็จะมีการเติมในเรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษา Swift สำหรับเขียนแอปพลิเคชันที่ รันในระบบ โอ เอส หรือ iOS นะครับอันนี้เราก็เลยเหมือนกับอาจจะต้องบอกไปก่อนนะครับว่าถ้าเด็กๆมาอยู่ในแผนการเรียนนี้แล้วเนี่ยก็จะต้องมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นของตัวเองนะครับ มีการสอนในเรื่องของ Ethics and Empathy นะครับเรื่องของจริยธรรมแล้วก็การเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เด็กเสนอขึ้นมาที่อยากจะไปแบ่งปันนะครับก็จะสามารถเอาไปถ่าย portfolio ในเรื่องของจิตอาสาได้ด้วยนะครับมีการเรียนแบบลงมือปฏิบัตินะครับมีเป็นบรรยากาศของการเรียนในรายวิชาสังคมนะครับ การเรียนพละศึกษาครับผมต้องชี้แจงนี้นะครับว่าโดยปกติแล้วในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยการเรียนพละเนี่ยจะเป็นการเรียนที่อ้างอิงไปทั้งระดับความหมายก็คือสมมุติว่าในม สี่ เทอมหนึ่งเรียนแบดมินตันนะครับตั้งแต่ห้องหนึ่งถึงห้องแปดก็จะเรียนแบดมินตันนะครับกับคุณครูที่สังกัดลำดับชั้นแต่ว่ายกเว้นแผนการเรียนของเรานะครับแผนการเรียนของเราเนี่ยก็จะเหมือนกับ ตอนมัธยมศึกษาตอนต้นเลยก็คือเด็กๆสามารถเลือกชนิดกีฬาได้เองแล้วก็จัดการเรียนการสอนโดยคุณครูนะครับจากศูนย์กีฬานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราพาเด็กๆออกไปเรียนนอกห้องเรียนนะครับอันนี้ก็ไปร่วมเรียกว่าไปร่วมเวิร์กช็อปนะครับกับงาน World Space Science Week นะครับที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับให้เขาได้ไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะครับแล้วก็ไปเห็นบรรยากาศมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจเนาะให้เขาเนี่ยได้ไป วาดภาพตัวเองในอนาคตได้นะครับมีการพาไปเรียนกับอาจารย์มหาวิทยาลัยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่เด็กๆเนี่ยไปเวิร์กช็อปนะครับที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับก็โดยอาจารย์ธนวิทย์นะครับอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเรานะครับแล้วก็อันนี้เป็น Special Class อีกเหมือนกันนะครับไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับ ไอ โอ ที พื้นฐานนะครับที่ เน็กเทค นะครับ นอกจากไปเรียนข้างนอกแล้วนะครับยังมีอาจารย์นะครับให้ความอนุเคราะห์นะครับเข้ามาสอนในโรงเรียนด้วยนะครับก็อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของคลาส Python for Data Science นะครับโดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับถ้า สังเกตจากภาพนะครับด้านซ้ายมือก็คือหลังจากที่เด็กๆเนี่ยจบเวิร์กช็อปนะครับก็จะมีเกียรติบัตรนะครับที่ออกโดยมหาวิทยาลัยเนี่ยให้กับเด็กๆด้วยซึ่งตรงนี้ครับเป็นจุดที่เขาสามารถที่จะเอาไปใส่ใน portfolio ตอนที่จะไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้เลยเริ่มต้นเรียนกับเราเมื่อไหร่ portfolio เรามาแน่ๆนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เราไปเวิร์กช็อปที่ม.บุรพานะครับที่ Automation Park นะครับก็จะเรียกว่าเป็น scale up ขึ้นมาเนาะให้เด็กๆได้ไปเรียนรู้ที่เป็นลักษณะของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับอันนี้ก็ไป programming กันที่นั่นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่เด็กๆรอคอยเลยนั่นก็คือ Digital Innovation Camp นะครับแล้วก็มีการพาไปเข้าค่ายนะครับเพื่อไปลงพื้นที่จริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการประมวลนะครับ องค์ความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดนะครับที่ได้เรียนตลอดหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยเราจะมาสรุปจบกันในค่ายนี้นะครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับของแผนการเรียนวิทยาการดิจิทัลนะครับถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะ เรียนในแผนการเรียนวิทยาการดิจิทัลต้องการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับในเรื่องของ ทักษะทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกแผนการเรียนนี้ได้นะครับแล้วก็หวังว่านะครับแผนการเรียนนี้เนี่ยจะเป็นแผนการเรียนที่ตอบโจทย์นะครับกับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ